สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สับเพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสับเพล์รายการที่จะพาพวกคุณไป support ละครเวทีค่ะ เนทีค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเนทนะคะจะพาท่านผู้ชมไปชมละครเวทีเรื่องสยามมิสฉัน The Musical ค่ะ ซึ่งละครเวทีเรื่องนี้นะคะ เป็นละครเวทีที่บูรณาการการเรียนการสอนของภาควิชาศิลปะการละคร หรือเรียกว่าโครงการ ละครประจำปีการศึกษา 2555 คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ พี่คะ อีกทั้งเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวาระ 100 ปีวันสวรรคตค่ะ สยามมิตรฉันจะนำท่านเข้าสู่ภารกิจทั้งสำคัญ แห่งการรักษาอธิปไตยของสยามประเทศ หาก The King and I ละครบรอดเวย์ชื่อดังทำให้โลกมองภาพ Siam อย่างผิดเพี้ยนตามนวนิยายของแหม่มแอนนาลีโอโนแวล
รู้สึกตัวเองผิดเพี้ยน
ผิดเพี้ยนมาก ภารกิจสยามมิตรฉัน ภารกิจเพื่อชาติของเหล่าข้าราชการ Siam ที่ตามเสด็จรัชกาลที่ 5 ประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก ค่ะ ตอนนี้นะคะเนทอยู่กับใครก็ไม่รู้ค่ะ แต่รู้ว่าเป็นนักแสดงในเรื่องสยามมิตรฉันค่ะ
ไม่เอาไม่ตื่นเต้น พี่อ๋องเองครับดีเจอ๋องจาก EFM นะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรจาก Five Live ด้วยครับ
ค่ะแล้วพี่ออกมาแสดงเรื่องนี้ได้ไงอะคะ
จริงๆแล้วพี่เรียนปริญญาโทที่นี่อยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็จบแล้ว แล้วก็พอดีว่ามีแบบมีเปิด casting ครับ พี่ก็เลยมา casting ดูครับ แล้วก็ได้
ค่ะแล้ว อ๋อแล้วละครเรื่องนี้มีความพิเศษยังไงอะคะ
คือละครเรื่องนี้ครับหนึ่งเป็น musical ด้วยครับ แล้วก็มีนักแสดงมากมายนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของความสามัคคี สวัสดีคุณฮ่องเต้ด้วยครับ
พี่อ๋องประทับใจฉากไหนมากที่สุดในการแสดงละครเรื่องนี้คะ
ประทับใจทุกฉากที่มีตัวเองร้องเพลงครับ เพราะว่าพี่พูดตรงว่าพี่ก็เป็นคนร้องเพลงค่อนข้างเพราะด้วยถามฮ่องเต้ได้ฮ่องเต้เพิ่งไปดิ คุยกันก่อนเนาะพี่ร้องเพลงพอเนาะ
ก็ดีก็ดีก็ดีมากอุ้ยดีมากร้องเพลงเพราะมาก
อ่ะเชิญได้แค่นี้แหละครับที่ต้องการนะคือบทเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นบทที่ค่อนข้างคลาสสิกมากดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดในร.5ใช่ไหมครับแต่พอมันอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็ทำให้แบบเราสามารถเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในปัจจุบันได้ด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันคลาสสิกมากดังนั้นทุกฉากทุกตอนที่เราได้เล่นเนี่ยเราก็ค่อนข้างประทับใจอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมีเพื่อนๆนักแสดงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเคมีที่มันเข้ากันครับก็เลยค่อนข้างชอบ
ผมเนี่ยผม
แล้ว ละครเรื่องนี้ค่ะถ้าคนดูมาดูแล้วจะมีข้อคิดหรือมีอะไรได้ประโยชน์อะไรหรือยังไงกลับไปอะค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดครับสำหรับละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องของความสามัคคี
คนเราเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยทำอะไรย่อมสำเร็จไงใช่ไหมร5พูดไว้
ใช่ ถูก
ครับ
นะครับก็จะได้เรื่องนั้นกลับไปด้วยแล้วก็ได้ความบันเทิงด้วยแต่ความบันเทิงตรงนั้นเนี่ยก็คือจะได้ข้อคิดกลับไป
ได้ความรู้ด้วย
ใช่อย่างน้อยที่สุดแล้วดูจบเนี่ยอาจจะยังคิดไม่ได้แต่ไปนั่งนั่งนึกนึกนึกดูอาจจะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ไมค์คืนแล้ว